ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือมาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้นะเรามีมือของผู้ชายอายุ หกสิบสาม ปีนะครับ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่าเป็นมือของคนที่ยังทำงานอยู่นะครับ สำหรับมือนี้ที่บอกว่าน่าสนใจเพราะอะไร เพราะว่ามือนี้นะครับเป็นลักษณะเป็นมือพื้นฐานนะครับ ตามตำราเลยก็คือ จะมีลักษณะนะครับของมือที่ดูใหญ่เทอะทะดูหนา ดูไม่สวยงามนะครับ จุดไหนที่บอกว่าดูใหญ่ดูหนานะครับ ก็คือสังเกตนะครับว่าทรงมือเนี่ยจะเป็นทรงพื้นฐานทรงสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็จะมีนิ้วที่ดูใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิ้วเป็นเล็บนะจะดูใหญ่ดูไม่สวย อ่า ในจุดนี้นะครับก็คือสิ่งที่เห็น ซึ่ง ถ้าเราพิจารณาว่าเราจะเห็นอะไรในมือนี้บ้างนะครับ จุดแรกนะก็คือจะเห็นได้ว่าครับคนที่มีมือใหญ่มือหนาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความอดทนนะครับ เป็นคนตรง ไม่ เรียกได้ว่าความต้องการในชีวิตเนี่ยไม่โดดเด่นไม่เยอะไม่มากไม่ได้อยากอะไรมากขอแค่มีชีวิตอยู่มีกินมีใช้มีความสุขในลักษณะนั้นไม่คิดเยอะคิดมากนะครับ แล้วก็ จะเป็นคนที่มีสมาธิดีนะครับ ก็คือมักจะจดจ่อทำอะไรอยู่ได้นานๆอยู่ได้เรื่อยๆ อ่าอันนี้คือ ทรงมือที่เห็นนะ นอกจากนี้เองเนี่ย จะเห็นนะครับว่าตัวของนิ้วเขานะ มีความชิดติดกันทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็จะบอกว่าพื้นฐานของมือนี้เองก็ยังเป็นคนที่ ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียด รวมไปถึงความรู้สึกแคร์คนรอบข้างค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อไปเราจะไปดูในมือนะครับ สำหรับในมือนี้จะเห็นนะครับว่า มือเขาดูใหญ่หนานะ แต่ว่านะครับจะเห็นนะครับว่า มีเนินศุกร์ที่หนา เนินอังคารต่ำที่หนาครับ เนินอังคารต่ำ เนินศุกร์มีความหนา เนินจันทร์ก็ปกติ เนินอังคารสูงก็ดูหนานะครับ แต่เนินพุธยุบเห็นไหมครับ เนินอาทิตย์ก็ยุบ เนินเสาร์ก็ยุบ มีเนินพฤหัสนะครับ พอเต็มหน่อย ถ้าลองให้คะแนนนะครับ จะเห็นได้ว่าเนินศุกร์เนี่ยดูดีดูเต็มนะ เนินอังคารสูงก็ดูดีอ๋อเนินอังคารต่ำก็ดูดี เนินจันทร์อันนี้จะไม่เต็มเท่าไหร่ เนินอังคารสูงก็ดูดี เนินพุธนะครับ ไม่เด่นเลย เนินอาทิตย์ เนินเสาร์ เนินพฤหัสนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ จะเห็นนะครับว่าเนินพฤหัสเนี่ยในเรื่องของความทะเยอทะยานความอยากจะผลักดันพัฒนาชีวิตเนี่ยเขามีนะครับ แต่ว่าในเรื่องของ หลักทรัพย์เนาะ หลักทรัพย์ความใส่ใจความละเอียดรอบคอบต่างๆเนี่ยมันก็ไม่เอื้อเท่าไหร่ ลงไปถึงโอกาสนะครับมองว่าเป็นโชคลาภการเงินเนี่ย ก็ไม่โดดเด่น แล้วก็เรื่องของการพูดคุยสื่อสารเจรจา รู้จักหาประโยชน์ต่างๆในสังคมเนี่ยเข้ามาหาตัวตรงนี้มันก็ไม่เด่นเนาะ มีความขยันขันแข็งใช้ได้ครับความกล้าก็ใช้ได้เลยสุขภาพก็ดีเลย แต่ในเรื่องของจินตนาการอันนี้ถือว่าอยู่ระดับกลางๆเนาะ นอกจากนี้นะครับเราจะเห็นนะว่า ตัวของนิ้วหัวแม่มือเนี่ยก็ชิดกับนิ้วชี้ เรื่องของจิตใจของเจ้าของมือนี้นะ ก็ดูจะไม่มั่นคงเท่าไหร่นักนะครับ โอเคแล้วก็นะ จะเห็นนะครับว่าตัวของฝ่ามือกับตัวของนิ้วเนี่ย ดูจะใกล้เคียงกันอยู่นะครับแต่ถ้ามองดีๆจะเห็นว่าตัวของฝ่ามือเนี่ยจะเด่นกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานมือนี้นะครับก็มักจะทำอะไรตามสัญชาตญาณและความรู้สึกเป็นหลัก แล้วก็ ที่บอกว่าเป็นมือพื้นฐานน่าสนใจเพราะว่าอะไรอ่ะมาดูในมือกันนะครับ ในมือรายละเอียดที่เห็นเลย จะมีแค่เส้นชีวิตนะครับเส้นชีวิตที่มีความทะเยอทะยานอยากผลักดันพัฒนาชีวิต สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เส้นสมองเกิดจากเส้นชีวิตมีความเข้มคมชัดอ่ามีความเข้มชัดแต่ไม่คมนะ เข้มชัดหนาแล้วก็หยุดแค่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับถือว่าสั้น เพราะฉะนั้นกระบวนการคิดการตัดสินใจการกระทำเนี่ย มันก็จะ ไม่สามารถคิดอะไรเยอะๆวางแผนที่ซับซ้อนได้หรือว่าประมวลผลอะไรที่ละเอียดละเอียดได้นะครับ อ่า เส้นใจเป็นอย่างไรบ้างเส้นใจนะครับ เกิดขึ้นในลักษณะนี้ มาอยู่ที่เนินเสา เส้นใจเขาบอกเลยว่าเป็นจิตใจที่สงบนิ่งนะอ่านิ่งมีเรื่องอะไรเข้ามาก็ไม่ค่อยจะทุกข์ร้อนอะไรมากนักเพราะว่าเขาเป็นคนนิ่ง สามารถ รับกับปัญหาต่างๆได้ดีนะครับ แล้วก็เรื่องของจิตใจนะเป็นคนที่เอาแต่ใจนะไม่ได้สนใจใครมองแต่ประโยชน์ส่วนตนเป็นหลักจะทำอะไรเนี่ยก็จะคิดถึงเรื่องของตัวเอง มุมมองของตัวเองเป็นหลักนะครับ จะเห็นนะครับว่าเส้นวาสนาก็มีนะครับ แต่ว่าวาสนาจะเกิดขึ้นในลักษณะนี้ แล้วก็ไม่สวยนักนะครับในลักษณะนี้ เส้นวาสนาบอกอะไร เส้นวาสนาบอกว่าหนึ่ง การงานจะต้องเกิดขึ้นจากตัวเองเป็นคนสร้างเป็นคนทำถึงจะมีรายได้นะครับ สอง เส้นวาสนาเกิดจากที่ราบลำบากนะ แล้วก็มาสุดแค่ที่เส้นสมอง แสดงว่าเรื่องของการงานนะ ถ้าเกิดจะคิดจะทำอะไรก็มักทำได้ระยะหนึ่งก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ไม่สามารถก่อสร้างหรือว่าตั้งหลักฐานตัวสร้างตัวเองให้มั่นคงได้นะครับ อ่าเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ คนที่มีเส้นวาสนาเกิดมาชนเส้นสมอง จะสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ ต้องมีเส้นอื่นที่ดีมา support นะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นสมองที่จะต้องยาวคมชัดลึก ซึ่งมา คอยแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้น แต่สำหรับมือนี้เส้นสมองไม่โอเค เส้นใจที่มีความรับผิดชอบ พยายาม อดทน เส้นใจก็ไม่โอเค เพราะฉะนั้นถ้ามองนะครับในเรื่องของการงานต่างๆเนี่ย การผลักดันพัฒนาชีวิตเนี่ย มันก็จะเป็นแบบแค่พออยู่พอกินไปได้เรื่อยๆนะครับ ถามว่ามือนี้เอาจริงๆแล้วนะครับ ถ้ามองจากองค์ประกอบนะครับ จะเห็นได้ว่า ตัวเจ้าของมือเองเนี่ยเป็นคนที่มีความพยายามนะครับ อยากจะผลักดันพัฒนาตัวเองให้มีรายได้ให้มีการเงินที่ดี แต่เหตุและปัจจัยนะครับ มันไม่ส่งเสริมไม่เกื้อหนุนเนื่องจากทักษะและความสามารถของเขามันไม่สามารถส่งเสริมได้นะครับ อ่าอันนี้ก็คือตัวอย่างของมือพื้นฐานนะที่น่าสนใจ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ถ้าเกิดพบเจอใครนะที่มีมือประมาณนี้ก็สามารถมองได้ว่า โอกาสที่จะรวยหรือว่า มีเงินเยอะๆเนี่ย ก็เป็นไปได้ยากละ โอเคสำหรับมือนี้เนาะเป็นมือของผู้ชายอายุหกสิบสามปี ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับมือนี้ เป็นมือของคนที่มีอาชีพรับจ้างนะครับ ซื้อมาขายไปต้องทำงานทุกวันหยุดไม่ได้นะ ถ้าหยุดก็คือขาดรายได้เนาะ ซึ่งปัจจุบันนี้เขาก็ยังทำอยู่นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ มือของผู้ชายอายุหกสิบสามก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ดีๆกับลายมือผู้ชายคนนี้เนาะ ถ้าเกิดใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รวมไปถึง ใครที่มีปัญหาอะไรนะ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ทุกเดือนเราจะมีไลฟ์สดกันทางช่อง Nurse and Navy ถ้าใครมีเรื่องอะไรอยากจะมาปรึกษาพูดคุยกันนะ โดยใช้ลายมือหรือว่าใช้ดวงจากราศีเนี่ย มาเป็นเครื่องมือนะครับในการช่วยตัดสินใจก็ลองเข้ามาพบปะพูดคุยกันสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ